สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินไอเด้อจ้ามื้อนี้สิพามากินมาม่าครับจ้า แต่เป็นยี่ห้อไวไวนะจ้า เป็นยี่ห้อไวไวแบบนี้ นี่ เดี๋ยวโชว์ก่อนแพ็กเกจ รสหอยลายแห้งผัดฉ่า เป็นชนิดกินแบบแห้งจ้า แต่แบบว่าก็ต้องใส่น้ำ ใส่น้ำร้อนลวกก่อนเนาะ พอลวกเส้นสุกแล้วก็แบบเทน้ำออก แล้วก็ใส่เครื่องปรุง เอ่อ ในนี้เพิ่นบอกวิธีทำแบบง่ายง่ายมากอะ เออ วิธีทำง่ายมากอะ เออ รสหอยลายแห้งผัดฉ่า อ่า กับ อ่า อะไรนะ คัพนี้ ถ้วยนี้ทำแล้วนะคะ พร้อมกิน หอมมาก ใครที่เคยสั่งรสแบบอาหารที่เป็นกับข้าวรสหอยลายผัดฉ่าน่ะจะแบบรสชาติเด๊ะๆเลยอ่ะ นี่รสชาติแบบรสชาติเดียวกันเลยอะค่ะ ทำเสร็จแบบ อุ๊ย ทำไมหอมแบบว่ารสออกมาแบบเหมือนสั่งหอยลายผัดฉ่ามากินอะ แต่แบบว่า แต่เป็นไวๆจ้ะ เออ คนทำอะทำเก่งมากเลยอะ กลิ่นเหมือนนะคะ เป็นแบบกินแบบแห้งนะจ๊ะ ชนิดกินแบบแห้งมา นี่ ในนี่ก็ อันนี้ปรุงแหละจ้ะ ปรุงก่อนอัดคลิป ลวกเส้นแล้วก็ปรุง ซื้อมาติดบ้านไว้แบบว่ายามใดเบื่อๆก็ โอ๊ย อยากกินอะไรรองท้องไปก่อนนิดหน่อย ก็หยิบมาม่ามาเฮ็ดกินง่ายๆเลยจ้ะ อื้อหือ อร่อย มีรสเผ็ดนิดหน่อยจ้ะ แบบว่า เลเวลความเผ็ดน่ะ นิดหน่อยอะ เริ่มต้นน่ะ <laughs> ให้เป็นคะแนนบ่ได้ บางคนแบบบ่กินเผ็ดก็อาจสิว่าเผ็ดเลยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เป็นยี่ห้อไวไวจ้ะ ถ้าจำราคาบ่ผิดนี่ กระปุกละยี่สิบห้าบาทเด้อจ้ะ เพื่อนๆลองไปหาเบิ่งได้จ้ะ ตามร้านค้าน่าสิมีขาย กลิ่นเหมือนมากอะ แบบว่าเหมือนมีกะเพรานำเลยอะ ในหน้าปกน่ะเพิ่นยังมีรูปหน้ากะเพราอยู่จ้ะ กลิ่นนี่แบบ อื้อหือ ก๊อปปี้อะได้เหมือนมาก อือฮึ ถ้ามีหอยแบบว่าตัวใหญ่ๆมาใส่เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ เดี๋ยว คนเครื่องปรุงมันอีกนิดนึงนะจ๊ะ เครื่องปรุงมันแบบ เกาะกันนิดนึง กินไปคนไป <laughs> เมื่อกี้ก็ว่าคนดีละจ้ะ เหมือนข้างล่างมันอีกนิดนึง คลุกคลิกคลุกคลิกอะจ้ะ อร่อยอ่ะ เท่าไหร่จ้า ใครอยากกินไวๆรส หอยลายแห้งผัดฉ่าแซ่บๆแบบ ช่อง MeYada พากินนี่ไปจัดเลยได้จ้า ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนี่ยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย